ถ้าโดนแซวทุกๆวันนะคะ คือเดินผ่านตรงเนี้ยแล้วเรามีการแซวเรื่องรูปร่างหน้าตาเอ่อหรืออ่ามองจ้องมองหน้าอกนะคะ
อืม
คืออะไรแบบนี้ค่ะ คือ แม้คือผู้กระทำเขาจะบอกว่าเออคือเป็นการจ้องมองโดยทั่วๆไป หรือเป็นการพูดถึงโดยทั่วๆไปอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าในเมื่อผู้ถูกกระทำเขารู้สึกว่าสิ่งสิ่งนี้คือทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยในในทางเพศนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตปกติสุขได้ คือจากเดิมที่สามารถเดินผ่านเส้นทางนี้ทุกวันได้ แต่ว่าหลังจากที่โดนแซวก็รู้สึกว่าจะต้องหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงเส้นทาง หรือว่าไม่กล้ากลับบ้านในเวลากลางคืนหรือยามวิกาลแบบนี้ค่ะ
อืม
คือในลักษณะนี้คือมันมันก็เป็นการเข้าข่ายการคุกคามทางเพศ
ค่ะ มาคุยกันถึงเรื่องของกฎหมายคุกคามทางเพศกันหน่อยค่ะ กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ทนายนุ่นธารารัตน์ปัญญาค่ะ ทนายความและผู้ก่อตั้งองค์กร Feminist Legal Support นะคะ สวัสดีค่ะ ทนายนุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากให้ทนายนุ่นได้ได้สรุปภาพรวมหน่อยว่าตกลงแล้วในกฎหมายระบุเอาไว้อย่างชัดเจนไหมคะว่านิยามของคำว่าคุกคามทางเพศมันคือยังไงมีเงื่อนไขสำคัญยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
อาจจะขอสรุปสั้นๆนะคะว่าณตอนนี้ค่ะปัจจุบันเนี่ยค่ะพอกฎหมายผ่านแล้วนะคะคือกฎหมายณตรงนี้ค่ะคือจะมีความผิดฐานคุกคามทางเพศเพิ่มขึ้นมาเนาะซึ่งในกฎหมายนะคะจะระบุนิยามที่ค่อนข้างที่ที่จะ ชัดเจนประมาณหนึ่งนะคะ ในการกำหนดนิยามว่าการคุกคามทางเพศคืออะไรก็คือว่าการคุกคามทางเพศนะคะคือหมายรวมถึงการกระทำทางกายนะคะวาจาท่าทางการส่งเสียง หรือการติดต่อสื่อสารการแสดงออกใดๆก็ตามนะคะที่ส่อไปในลักษณะ ทางเพศนะคะคือ ไม่ว่าการกระทำนั้นนะคะคือจะเกิดขึ้นในในพื้นที่ดิจิทัลด้วยนะคะแล้วก็ซึ่ง ที่สำคัญก็คือว่าจะต้องมีองค์ประกอบก็คือว่าหากทำให้ผู้อื่นรู้สึกเดือดร้อนรำคาญอับอายถูกเหยียดหยามนะคะหรือรู้รู้สึกไม่ปลอดภัยในทางเพศนะคะคือก็เข้าข่ายการกระทำผิดตามกฎหมายค่ะก็นิยามก็จะกำหนดไว้แบบนี้ค่ะ
แล้วแล้วเรื่องของโทษที่มีการระบุเอาไว้เนี่ยมันรุนแรงแค่ไหนคะทนายคะ
คือจริงๆโทษก็ก็ค่อนข้างจะมีหลายระดับนะคะก็คือเกริ่นก่อนค่ะว่าณ ก่อนหน้านี้นะคะคือความผิดฐานการคุกคามทางเพศเนี่ยคือจะอย่างอย่างที่นุ่นบอกนะคะมันไม่เคยมีมาก่อนเนาะคือการกระทำใดๆก็ตามที่ดูเหมือนจะเป็นการคุกคามทางเพศนะคะคือจะไปอยู่ในข้อหาทำให้เดือดร้อนรำคาญนะคะหรือว่ารู้สึกทำให้อับอายนะคะซึ่งมันก็จะเป็นลหุโทษก็คือโทษน้อยมากนะคะก็แต่ทีนี้ค่ะคือพอกฎหมายผ่านแล้วอะค่ะคือก็จะมีการระบุไว้ในในในกฎหมายนะคะก็คือจะเพิ่มโทษขึ้นมานะคะซึ่ง โทษเนี่ยคือมันก็มีหลากหลายระดับเนาะคือจะเป็นการคุกคามทางเพศธรรมดาคือโทษก็จะเท่านี้การคุกคามทางเพศที่เป็นเหตุฉกรรจ์นะคะอย่างเช่นการคุกคามทางเพศที่เกิดกับเด็กต่ำกว่าสิบห้าปีหรือการกระทำคุกคามทางเพศที่เกิดภายใต้ความไม่เท่าเทียมทางอำนาจนะคะคือก็ก็ก็จะมีโทษหนักขึ้นไปอีกนะคะ
ค่ะ แต่ว่าอย่าง อย่างเมื่อกี้ที่ ที่ทนายพูดถึงนิยามว่า มีการกระทำทางกาย วาจา ท่าทาง การส่งเสียง หรือการติดต่อสื่อสารที่ส่อไปในทางเพศ คือพอคำว่ามีคำว่าส่อไปในทางเพศเนี่ย มันจะต้องมีอะไรที่เป็นแบบ อืม หญิงจะใช้คำว่าอะไรอะ คือบางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย แค่เนี้ยมันไม่ได้ส่อไปในทางเพศ แต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกเดือดร้อนรำคาญ คำว่าส่อไปในทางเพศมันจะต้อง
ค่ะ
ต้องขนาดไหนอะคะ มันจะต้องมีเรื่องเพศ เรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไหมอะคะ?
เอ่อจริงๆคือมันก็ค่อนข้างจะกว้างนะคะคือจริงๆก็อาจจะต้องใช้แบบว่าความรู้สึกอ่านึกคิดของคนทั่วๆไปด้วยที่ที่มองว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันมีเป้าประสงค์ไปในเรื่องทางเพศหรือเปล่าคือการคำว่าส่อไปในทางเพศเนี่ยคือไม่ได้แปลว่าจะต้องใช้คำที่อ่าเกี่ยวข้องกับอายอวัยวะเกี่ยวกับเพศเท่านั้นนะคะเพียงแต่ว่าคือเราต้องดูบริบทณตอนนั้นด้วยค่ะคือดูเจตนาของคำพูดแล้วก็คือพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาอะค่ะคือภาษาคือมันค่อนข้างที่จะมีพลวัตเป็นภาษาดิ้นได้เนาะค่ะคือคำบางคำเนี่ยค่ะคืออาจจะมีนัยยะที่ส่อไปในในในทางเพศณช่วงเวลาหนึ่งแบบเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ สมมุติว่ามีการ อ่า แชตคุยกัน หรืออะ อะไรบางอย่าง มีการพูดคุยกัน แล้วเราอะ เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเรา เราไม่สบายใจ เรารู้สึกว่าเรา เราเดือดร้อนรำคาญ แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่า เอ่อ ล้อเล่นน่า เนี่ยที่ส่งสติกเกอร์ไปมันก็แค่ล้อเล่นนิด ๆ หน่อย ๆ สมมุติส่งสติกเกอร์รูปจุ๊บไป อะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้ง ๆ ที่ความสัมพันธ์คือไม่ได้แบบ ไม่ได้ ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย อย่างเงี้ย เอ่อ มันจะสามารถตีความได้ไหมคะว่า เราสามารถที่จะดำเนินการ เพราะนี่เข้าข่ายคุกคามทางเพศได้เนี่ยค่ะ
จริงๆก็ถ้าถ้าผู้ถูกกระทำนะคะรู้สึกว่าคือการกระทำที่ว่าค่ะคือทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเอ่อถูกคุกคามทางเพศหรือว่าไม่ปลอดภัยในในทางเพศอะค่ะก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้เลยค่ะจริงๆอ่าการที่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะฝ่ายผู้กระทำอาจจะบอกว่าเออเป็นเรื่องล้อเล่นหรือคิดมากจริงๆมันเป็นข้อโต้แย้ง
อ๋อ
<chuckles> โดยปกติอยู่แล้วนะคะที่ที่ผู้กระทำอะเขาเขาต้องการที่จะอ่าเรียกว่าคือหาข้อแก้ตัวเนาะในในการกระทำบางอย่าง
อืม เหมือนกฎหมายให้ความสำคัญกับความรู้สึกของผู้ถูกกระทำเป็นหลักใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจ เรารู้สึกเดือดร้อนกับสิ่งเหล่านั้น ก็สามารถดำเนินการได้เลย
ใช่ค่ะ คือกฎหมายก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญอ่าสำสำหรับความรู้สึกของผู้ถูกกระทำเนาะเพราะว่าคือเรื่องการคุกคามทางเพศน่ะค่ะคือมันคือความเสียหายที่ที่เกิดขึ้นอ่าแล้วก็บางกรณีอะค่ะคือมันเป็นความเสียหายที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าที่จะใช้ชีวิตตามปกติ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ คือมองให้เห็นภาพอย่างเช่น คือ อ่า ถ้าโดนแซวทุกๆวันนะคะ คือเดินผ่านตรงเนี้ย
อืม
แล้วเรามีการแซวเรื่องรูปร่างหน้าตา เอ่อ หรือ อ่า มอง จ้องมองหน้าอกนะคะ คืออะไรแบบเนี้ยค่ะ คือ แม้คือผู้กระทำเขาจะบอกว่า เออ คือเป็นการจ้องมองโดยทั่วๆไป หรือเป็นการพูดถึงโดยทั่วๆไปอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าในเมื่อผู้ถูกกระทำเขารู้สึกว่าสิ่งสิ่งนี้คือทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยใน ในทางเพศนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทำให้เขาเนี่ย อ่า ไม่สามารถใช้ชีวิตปกติสุขได้ คือจากเดิมที่สามารถเดินผ่านเส้นทางนี้ทุกวันได้ แต่ว่าหลังจากที่โดนแซวก็รู้สึกว่าจะต้องหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงเส้นทาง หรือว่าไม่กล้ากลับบ้านในเวลา
อื
อ่า กลางคืนหรือยามวิกาลแบบนี้ค่ะ
ม
คือในลักษณะนี้คือมัน
ค่ะ
มันก็เป็น อ่า การเข้าข่ายการคุกคามทางเพศ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะ
ค่ะ ทีนี้ทนายคะ พอเราพูดถึงการดำเนินการทางกฎหมาย แน่นอนแต่ละฝั่งก็ต้องมีหลักฐานในการมาทำให้ศาลเชื่อว่าเราโด เรารู้สึกอย่างนั้น เราถูกคุกคามแบบนี้ ในบางกรณีอาจจะมีหลักฐาน เช่น มีแชต มีอะไร แต่ว่าในบางกรณีเนี่ย มัน มันหาหลักฐานยากอะ เพราะว่าเรา เราโดนแบบ โดน สมมุตินะคะ โดน โดนแซวที่แยกนี้ทุกวัน ๆ ๆ แล้วมันก็ผ่านไป ผ่านไป ผ่านไป โดยที่ไม่ได้มีหลักฐาน แต่เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจ เรารู้สึกว่าเราถูกคุกคาม แต่แบบเนี้ยเราจำเป็นจะต้องเก็บหลักฐานไปไหม หรือ หรือต้องยังไงคะ ทนายคะ
คือคนที่ถูกคุกคามทางเพศอะค่ะ คือมันบางทีมันเกิดขึ้นในสถานที่ที่ อ่า มีกันอยู่แค่สองคน หรือว่าไม่มีคนแบบผ่านไปผ่านมาอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็คือผู้เสียหายส่วนมากนะคะ ก็ค่อนข้างจะกังวลว่า เออ แล้วถ้าไปแจ้งความอะค่ะ คือจะสามารถแจ้งได้ไหม หลักฐานไม่มี คือตำรวจเนี่ยจะทำสำนวนหรือเปล่า จริงๆใน ในฐานะนักกฎหมายนะคะ จะบอกว่าจริงๆสามารถไปแจ้งได้เลยค่ะ คือในกรณีที่ไม่ได้มีหลักฐานอื่นๆมาประกอบด้วยนะคะ จริงๆปากคำของเรานี่แหละค่ะ คือคือพยานหลักฐานที่สำคัญที่สุดแล้วในการยืนยันข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ เพราะว่าใน ในบางสถานการณ์นะคะ คือมันก็ไม่ได้มีพยานแวดล้อม เอ่อ ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราไปดำเนินคดีแล้วนะคะ คือเจ้าพนักงานตำรวจค่ะ จะเป็นคน อ่า ที่แสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเอง อย่างเช่น อ่า บังเอิญถูกแซวใน ในที่ที่หนึ่งเนาะ ที่ไม่ได้มีกล้องวงจรปิด ไม่ได้มีคนผ่านไปผ่านมาอะไรแบบนี้ค่ะ อ่า ต่อให้ไม่ได้มีหลักฐานอะไรก็สามารถดำเนินคดีได้ค่ะ แล้วก็พอดำเนินคดีเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ
อืม
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดูว่า เออ อ่า พยายามดูว่ามันพยายาม มันพอจะมีพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมไหม ที่จะสา- สามารถเสาะแสวงหาได้นะคะ คืออันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจค่ะ
หญิงถามเป็นความรู้ในแง่ของการ เอ่อ การแจ้งความนิดหนึ่งนะคะว่า พอเราพอเรารู้สึกแบบนั้น
ค่ะ
แล้วเราไปแจ้งความ เราไปให้ปากคำกับตำรวจว่าเราโดนแบบนี้ เรารู้สึกไม่สบายใจ เราอยากจะแจ้งความกับตำรวจเนี่ย อันนี้ตำรวจเขาจะรับเป็นคดีเลยไหม หรือเขาจะ จะต้อง เขาจะทำยังไงคะ ทนายคะ
คือจริง ๆ ก็ ก็ต้องยืนยันไปค่ะ คือถ้า ถ้าเรารู้สึกว่า อ่า การกระทำที่ว่า พฤติกรรมที่ว่าเนี่ยมันเข้าข่ายการคุกคามทางเพศแล้ว เราก็ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ไปเลยค่ะว่า คือต้องการแจ้งความใน ในข้อหานี้ เอ่อ เพราะว่า คือเอาตรง ๆ ก็ต้องบอกว่า คือพอเรื่องการคุกคามทางเพศอะค่ะ มันก็หลากหลายคน คือหลากหลายความเห็นน่ะค่ะ คือบางทีเจ้าพนักงานเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นคดีที่สำคัญขนาดนั้น คือเราเองอะค่ะคือก็ต้องยืนยันหนักแน่นใน
อืม
ในสิทธิ์ที่เรามีด้วยเนาะว่า เราต้องการที่จะดำเนินคดีด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด ด้วยข้อหานี้ แล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อืม ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ ไม่รับเป็นคดีเนี่ย เราดำเนินการอะไรได้ไหม เพราะว่า อ่า หนิง หนิงไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า คือเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายเนาะ <chuckles> เขาก็จะ อาจจะรู้สึกว่าเวลาแบบผู้หญิงมา อะไรอย่างงี้ เอ๊ะ คุณคิดมากไปหรือเปล่า ยังไม่ อย่างงั้นอย่างงี้
อืม
พยายามจะพูดไกล่เกลี่ย อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือถ้าเขาไม่รับเป็นคดีเนี่ย เราดำเนินการอะไรกับตำรวจได้ไหมคะ
จริง ๆ ดำเนินการได้ค่ะ คือ อ่า ปกติอะค่ะ คือเจ้าพนักงานมีหน้าที่ที่ต้องรับแจ้งความ แล้วก็รับ รับดำเนินคดีให้ ให้ประชาชนที่ ที่ไปแจ้งความร้องทุกข์อยู่แล้วนะคะ อ่า แต่ถ้าเจ้าพนักงานอะปฏิเสธไม่รับแจ้งความอะค่ะ เจ้าพนักงานก็มีความผิดเนาะ คือมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ คือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพียงแต่ว่าประชาชนโดยทั่ว ๆ ไปค่ะ คือเขาก็ไม่ได้อยากจะไปข่มขู่ อ่า ตำรวจ หรือว่าคือบางทีคือประชาชนทั่ว
อือฮึ
ๆ ไป คือเขาไม่ทราบด้วยซ้ำอะค่ะว่า ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ต้องรับแจ้งความ ปฏิเสธไม่ได้ เหมือนบางทีคือตำรวจค่ะ
อืม
คือก็จะบอกปัด ๆ ไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บาง บางคนที่ ที่ไม่รู้เขาก็ยอม
ค่ะ
แล้วก็ เออ กลับมาแล้วก็บอกว่า เออ ตำรวจไม่รับแจ้งความ ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเราต้องยืนยันค่ะว่า ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีได้ตามกฎหมายค่ะ
อืม แล้วถ้าหากว่าเขาบอกว่าให้ไปหาหลักฐานมาล่ะคะ อันเนี้ยยังไงดีคะ เพราะหนิงก็เจอหลาย ๆ ครั้งเหมือนกันที่
ค่ะ
ตำรวจก็มาบอกประชาชนเหมือนกันแบบเนี้ย
ค่ะ ๆ ก็ต้อง ก็ต้องยืนยันไปค่ะว่า คือ ณ ตอนเนี้ยคือหลักฐานที่มีมันมีเพียงเท่านี้ คือให้อ่า
อืม
ดำเนินคดีไป อยากจะให้รับแจ้งก่อน ที่เหลืออะค่ะคือเป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานตำรวจเองด้วยซ้ำที่ต้องช่วยเราใน
อืม
ใน ในเรื่องนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้อีกกรณีหนึ่ง เมื่อกี้เราคุยเน้นไปที่ถ้าไม่มีหลักฐานนะคะ แต่ถ้ากรณีมีหลักฐาน มีการแชต มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย การเก็บยังไงที่คิดว่าน่าจะแบบ เอ่อ รอบคอบ รัดกุม เหมาะสมเพียงพอในการดำเนินคดีได้ค่ะ
ค่ะ จริง ๆ อ่า การแคปข้อความนะคะ คือก็จะแคป ถ้า ถ้าเป็นลักษณะการส่งข้อความ คือการแคปข้อความ คือถ้า ถ้าเป็นไปได้นะคะ คือถ้าเป็นแบบว่าผ่านเว็บไซต์ อย่างเช่น อ่า คือเป็นข้อความทางเฟซบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแคปข้อความที่ติด ยู อาร์ แอล นะคะ คือ อ่า แต่ว่าในบางกรณีพูดคุยผ่านแอปพลิเคชัน อย่างเช่น ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ หรือว่าข้อความส่วนตัว หรือว่า Instagram ใน ในช่อง ในช่องข้อความส่วนตัว อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแคปให้ติด อ่า รูปโปรไฟล์ แล้วก็คือแคป เรียกว่าอะไรอะ โปรไฟล์ของ ของผู้ ผู้ส่งข้อความ ณ ขณะนั้นน่ะค่ะ คือเพื่อจะให้เทียบกันได้ว่า คนที่ส่งข้อความเนี่ยคือมีตัวตนอยู่จริง หน้าตาแบบนี้ ชื่อแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อืม ทีนี้พอใน ใน Facebook ซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นอยู่บ่อยๆมาก แล้วก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เกิด เกิดประเด็นเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ สมมุติว่ามีการโพสต์รูปอะไรสักรูปหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้มีแบบ มีอะไรที่มันแบบว่าเกี่ยวกับทางเพศเลย แต่ว่ามีการโพสต์ข้อความ ขออภัย คอมเมนต์ข้อความของคนที่เราไม่รู้จักเนี่ย อันนี้เราก็สามารถดำเนิน ดำเนินการได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สามารถดำเนินคดีได้ค่ะ ก็คือแคปข้อความตรงนั้นค่ะ ติด ยู อาร์ แอล แล้วก็คือไปแจ้งความดำ ดำเนินคดีได้เลยค่ะ
เอ๊ะ อันเนี้ยมันยอมความกันได้ไหมคะ ทนายคะ
เอ่อ ความผิดนี้เป็นความผิดที่ยอมความกันได้ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ ก็เป็นปัญหาอีกเช่นกันว่า
อืม
คือความผิดฐานคุกคามทางเพศอะ คือพอ พอยอมความกันได้เนี่ย คือก็จะเกิดกรณีที่ อ่า เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมองว่า เอ่อ ถ้างั้นคือให้ไปไกล่เกลี่ย จะบังคับการไกล่เกลี่ยโดยที่ผู้เสียหาย
อืม
คือเขาไม่ยินยอม ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาตามมาอีกค่ะ
อืม แล้ว แล้ว อืม แบบนี้เราควรจะมีแนวทางยังไงบ้างคะ เพื่อที่จะแบบ สุดท้ายแล้วมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหมว่าพอมันยอมความกันได้ อะ เดี๋ยวเอากระเช้าไป ไปขอโทษ อา ๆ ๆ ยอม ๆ ๆ กันไป มันก็จะกลายเป็นว่ากฎหมายมันก็ไม่ได้มีผลอะไรไหมคะ
คือจริง ๆ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ มีผลค่ะ คือก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญ แล้วก็คือทางทางเรา
อืม
คือเครือข่ายที่ทำงานเรื่องประเด็นเรื่องการยุติความรุนแรงทางเพศอะค่ะ ก็ ก็เชื่อมั่นว่า คือกฎหมายเนี่ย คือจะเป็นสิ่งที่ช่วย shape ความคิดของคนในสังคมได้ คือพอกฎหมายตรงนี้ออกมาแล้ว
อืม
คือแปลว่าการคุกคามทางเพศที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นโดยแพร่หลายจริง ๆ แล้วก็เห็นสมควรที่จะต้องระบุไว้เป็นความผิดแล้ว เพียงแต่ว่า เอ่อ การตีความหรือแนวคิดของ ของคนในสังคมอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาประมาณหนึ่งในการทำความเข้าใจด้วยเนาะ คือ แต่ว่า ณ ตอนนี้อะค่ะ คือก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้า ถ้า ถ้าพูดถึงเรื่องการคุกคามทางเพศ คนก็เริ่มออกมา คือพูดถึงกันมากขึ้น แล้วก็คือตระหนักรู้มากขึ้นว่าพฤติกรรม เช่นว่า เป็นการคุกคามทางเพศไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น ประมาณนี้ค่ะ ก็ ก็ถือว่าเป็นอยู่ในทิศทางที่ดี แต่ว่าก็มีสิ่งที่ควรจะระวังด้วยเช่นกันค่ะ
กรณีของการคุกคามที่เกิดขึ้นในที่ทำงานก็แล้วกันนะคะ อย่างเช่นแบบเจ้านายมีการไปคุกคามลูกน้อง แล้วพอมีการร้องเรียนไปยังบริษัท บริษัทรู้เรื่อง แล้วก็ไม่อยากให้เป็นข่าวเป็นคราว ก็มีการไกล่เกลี่ย ไม่ให้มีการเอาความกันแบบนี้เนี่ย อย่างเงี้ยเราสามารถ อืม เราจะทำยังไงได้บ้าง แล้วการที่บริษัทเข้ามา มาห้ามปรามไม่ให้เราดำเนินคดีแบบนี้เนี่ย เราเอาผิดกับบริษัทได้ด้วยไหมคะ
จริงๆ คือบอกก่อนนะคะว่าคือบริษัทคือไม่ไม่ได้มีสิทธิ์ที่ที่จะมาห้าม คือการการใช้สิทธิทางกฎหมายค่ะคือเป็นสิทธิ์ที่ที่ที่เราพึงมีอยู่แล้วค่ะคือประชาชนทั่วไปสามารถใช้สิทธิทางกฎหมายได้
อือฮึ ค่ะ
คือแต่ว่าบริษัทอาจจะห้ามในลักษณะกดดันคือไม่อยากที่จะให้เรื่องราวมันใหญ่โตหรือว่าเป็นข่าวนะคะ คืออาจจะต้องไปดูระเบียบบริษัทนั้นๆนะคะว่าคือบริษัทนั้นมีระเบียบปฏิบัติว่ายังไง คือถ้าจะดำเนินคดีกับบริษัทเนี่ยอาจจะต้องดูระเบียบภายในด้วยเนาะว่าว่าคือกำหนดไว้ว่าบริษัทนี้มีหน้าที่อะไรผู้แทนบริษัทนะคะคือสามารถคือเข้ามายุ่งเกี่ยวได้ได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าอาจจะพูดโดยรวมว่าในในเบื้องต้นนะคะคือไม่ไม่มีใครที่จะสามารถที่จะห้ามเราไม่ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายได้ค่ะ
อืม ค่ะ อ่ะ ทีนี้ เอ่อ ท้ายนี้เนี่ยทนายนุ่นอยากจะฝากอะไรถึง ถึงประชาชนบ้างคะ เมื่อเรามีกฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้แล้วอะค่ะ จะใช้ประโยชน์จากกฎหมายตรงนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆก็อยากจะฝากนะคะว่าคือกฎหมายนี้ก็นับเป็นก้าวแรกเนาะคือในในการหลังจากประกาศใช้นะคะคือมันอาจจะค่อนข้างขลุกขลักนิดนึงในแง่เรื่องการตีความการใช้หรือว่าปัญหาในทางปฏิบัติเนาะคือหลายๆคนเนี่ยพอมีกฎหมายก็จะรู้สึกว่าเออคือจริงๆสิ่งที่โดนมามันสามารถแจ้งความได้แต่พอไปแจ้งจริงๆอ่ะกลับไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เท่าที่ควรนะคะแต่ว่าจริงๆอะค่ะคือทางตัวนุ่นเองแล้วก็เครือข่ายที่ทำงานรณรงค์นะคะคือก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกท่านนะคะคือคือสามารถใช้สิทธิ์ตามตามกฎหมายได้นะคะคือถ้าถ้าท่านประสงค์จะใช้คือกฎหมายเนี่ยมันอาจจะมีความขลุกขลักอยู่หลายอย่างแต่ว่านุ่นเชื่อว่าคือถ้ามันมีเคสที่แจ้งความดำเนินคดีเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะคือแล้วก็มีปัญหาในแนวทางปฏิบัติมากขึ้นแล้วเราก็เราก็จะได้รู้แล้วก็จะส่งเสียงไปยังผู้บังคับใช้กฎหมายค่ะคือแนวโน้มหรือทิศทางแนวปฏิบัติจะดีขึ้นค่ะก็รู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะคือเรียกว่าอะไรคือตระหนักถึงถึงสิทธิ์ของตัวเองค่ะแล้วก็
อืม
สามารถที่จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้ค่ะหากต้องการค่ะ
นับเราด้วยคน